ตอนนี้มุกดาหารกับเทศกาลตรุษจีน ประดับโคมไฟนะ ในถนนสายหลักนะคะ ถนนสองนางสถิตนะคะ จากท่าเทียบเรืออินโดจีน ตลาดอินโดจีน ยาวไปจนถึงสี่แยกป้อมตำรวจศาลากลางเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะขับผ่านสี่แยกโรงแรมฮั้วนำนะคะทุกคน เดี๋ยวครูดาจะพาทุกคนขับไปเรื่อยๆ นะคะ ขับไปเรื่อยๆ คุณต้องให้รถตรงไปก่อนนะคะ จะมีบางจุดนะคะ ที่ก็เดี๋ยวครูดาจะหาที่จอดรถก่อนนะคะ หาที่จอดรถก่อน ตรงนี้แหละนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถก่อนนะคะ ขออนุญาตจอดรถนะคะ เพราะเขาไม่ให้เข้านะคะ มีคุณตำรวจยืนอยู่ตรงนั้นนะ เพราะว่าเขากำลังจัดสถานที่ค่ะนะ เขากำลังจัดสถานที่ตรงหน้านี้นะคะ เดี๋ยวครูดาจะพาไปชมนะคะ การจัดสถานที่ วันนี้วันที่ 6 แล้วนะคะ นี่ค่ะนะ วันที่ 6 เดี๋ยวจะพาเดินไปข้างในนะคะ